เขาจะไปกินซาซิมิ ดูกล้องตะหน่งเลย
ไหนดูหน้ารอๆหน่อยสิหน้ารอๆ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานยังไง
เอาสองนิ้วให้ตะหน่งดูสิเอาสองนิ้วให้ตะหน่งดู
เร็ว
เข้ามา
ทำอะไร
สร้างน้ำตกคูชั่นอยู่ใน
หนีแล้วกันสิหนี
ม่วนว่าป่ะเป็นยังไง เป็นยังไง
เออม่วนม่วนม่วนสนุกดี
เคยมาบ่นี่
บัวบ่เคย
เดีย ครั้งแรก
ครั้งแรก ไปเอาไปเน่ามันนั่นมาเลย
ไปเน่าก็ไปยัดพอดีเลย
เออแม่น
เน่าก็ยัด